สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้ Srrha ขอเอ่อแหวกแนวไปจากเดิมหน่อยนึงนะคะ วันนี้ Srrha นำประวัติของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่นับถือและรู้จักกันดีของประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดภาคใต้นะคะ ซึ่งหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านมีนามที่เรียกขานกันเยอะนะคะ สมณศักดิ์ของท่านตอนหลังสุดนี่คือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมา คุณูปมาจารย์นะคะ หรือเขาเรียกกันหลายๆชื่อก็คือสมเด็จเจ้าพะโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อันนี้เป็นชื่อที่ทุกๆคนค่อนข้างจะคุ้นหูนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อันนี้ก็คุ้น ท่านองค์ดำ ท่านลังกา และเป็นชื่อที่เรียกกันมาหลายๆชื่อเลยอะค่ะ ตามประวัติเนี่ย Srrha เอามาจาก วิกิพีเดียนะคะที่เอามาเล่าก็คือประวัติบอกว่าท่านเกิดเมื่อวันที่สี่มีนาพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เป็นบุตรของนายหูนางจันซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ย ทาสในเรือนเบี้ยก็คือทาสที่ต้องทำงานใช้หนี้นะคะของเศรษฐีปาน เกิดในรัชกาลของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช หลวงปู่ทวดมีนามเดิมว่าปู บิดามารดาของหลวงปู่ทวดนะคะ ก็คือนายหูกับนางจันเนี่ยเป็นชาวบ้านวัดเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะคะ ตอนที่หลวงปู่ทวดท่านเอ่อเกิดมาเนี่ยนะคะ ก็มีเหตุอัศจรรย์กับท่านหลายอย่างด้วยกัน โดยในขณะที่ตอนเล็กๆ ขณะที่ท่านอยู่ในวัยแบเบาะนะคะ ในช่วงฤดูเกี่ยวข้าวเนี่ยนายหูกับนางจันซึ่งเป็นบิดามารดาของท่านเนี่ยก็ต้องออกไปเกี่ยวข้าวที่กลางทุ่งนาซึ่งเป็นนาของเศรษฐีปาน ท้องนาแห่งนั้นห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร ที่นานั้นก็มีดงตาลแล้วก็มะเม่าเป็นจำนวนมากนะคะ ตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าทุ่งเม่า ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสำนักสงฆ์ชื่อนาเปล ในสมัยในสมัยนั้นมีสัตว์ป่าชุกชุมพอสมควรบิดามารดาของท่าน ระหว่างที่เกี่ยวข้าวก็ผูกเปลของท่านนะคะ ให้ท่านนอนในเปลผ้า โดยผูกกับต้นมะเม่าไว้สองต้น แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวในบริเวณนั้นซึ่งไม่ไกลมากนัก พอได้ระยะเวลาที่นางจันซึ่งเป็นมารดาเนี่ยต้องให้นมลูก นางจันก็เดินมาที่ที่ปลูกเปลของลูกน้อย แล้วก็เห็นงูจงอางตัวใหญ่ หรือที่ชาวใต้เขาเรียกว่างูบองหลา พันอยู่ที่รอบเปลนางจันเห็นแล้วก็ตกใจจึงเรียกนายหูซึ่งเป็นสามีนะคะ แล้วซึ่งอยู่ไม่ไกลนักก็เรียกมาดูแล้วก็ช่วยกันไล่งูจงอาง แต่งูจงอางตัวนั้นก็ไม่ยอมไปไหน นายหูและนางจันจึงตั้งสัตยาธิฐานว่า ขออย่าให้งูนั้นทำร้ายลูกน้อยเลย ไม่นานงูจงอางนั้นก็คลายวงรัดออกแล้วก็เลื้อยหายไปในป่า นายหูนางจันจึงเข้าไปดูลูกน้อย เห็นว่ายังหลับอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายใดๆ แต่เห็นว่ามีเมือกแก้วขนาดใหญ่ที่งูจงอางคายไว้อะนะคะ อยู่บนอกของเด็กชายปู เมือกแก้วนั้นมีแสงแวววาว และต่อมาก็ได้แข็งตัวเป็นลูกแก้ว ปัจจุบันนี้ลูกแก้วได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพะโคะที่จังหวัดสงขลานะคะ เมื่อเศรษฐีปานทราบเรื่องเข้าก็พยายามที่จะบีบบังคับขอลูกแก้วออกจากนายหูนางจัน ซึ่งนายหูนางจันก็คงปฏิเสธไม่ได้เพราะเป็นทาสเขาอะนะคะ ก็เลยยอมจำยอมให้ลูกแก้วนั้นแก่เศรษฐีปานซึ่งเป็นนายเงินไป แต่ลูกแก้วนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน เมื่อเศรษฐีปานเอาลูกแก้วไปแล้วก็เกิดเพศภัยในครอบครัว เกิดการเจ็บป่วยกันบ่อย แล้วก็มีฐานะยากจนลง เศรษฐีปานจึงได้เอาลูกแก้วนั้นมาคืน แล้วก็ขอขมาเด็กชายปู แล้วก็ยกหนี้สินให้นายหูนางจัน ทั้งสองคนจึงพ้นจากการเป็นทาส แล้วก็มีฐานะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ส่วนเศรษฐีปานก็มีฐานะดีกลับมาดีดังเดิม เมื่อหลวงปู่ทวดมีอายุได้เจ็ดขวบตอนนั้นนะคะ คือเด็กชายปูเนี่ย เมื่อราวปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ บิดามารดาของท่านก็นำไปฝากไว้เป็นศิษย์วัดเพื่อเล่าเรียนหนังสือที่วัดกุดหลวง หรือปัจจุบันเขาเรียกวัดดีหลวงนะคะ ซึ่งเป็นวัดอยู่ใกล้บ้านท่าน และขณะนั้นก็ท่านสมภารจวง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ เด็กชายปูเป็นเด็กที่หัวดีเรียนเก่ง สามารถเล่าเรียนภาษาขอมและก็ภาษาไทยได้อย่างรวดเร็ว สมภารจวงก็ได้บวชให้ท่านเป็นสามเณรเมื่ออายุได้สิบห้าปี ตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรนี่เองบิดาของท่าน ก็เอาลูกแก้วมาถวายคืนให้แก่ท่าน เป็นลูกแก้วประจำตัวของท่าน ด้วยความที่เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดเวลาของท่าน ต่อมาท่านสมภารจวงก็ได้นำไปฝากให้เล่าเรียนหนังสือที่สูงขึ้น ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่ามูลบทบรรพกิจ หรือปัจจุบันก็คือเรียนเป็นนักธรรมนั่นเองอะค่ะ โดยนำไปฝากเรียนไว้กับสมเด็จพระชินเสน ซึ่งเป็นพระเถระชั้นสูงที่ถูกส่งมาจากกรุงศรีอยุธยาให้มาครองเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีคูยัง หรือวัดศรียังในปัจจุบัน วัดนี้ห่างจากวัดดีหลวงไปทางเหนือประมาณสี่กิโลเมตร ท่านก็ได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จบหลักสูตรที่วัดศรีคูยังนั้น หลังจากนั้นท่านได้เดินทางเข้ามาศึกษาต่อที่เมืองนครศรีธรรมราชเพื่อเรียนหนังสือให้สูงขึ้น โดยมาพำนักอยู่ที่วัดเสนาเมือง ซึ่งเป็นสำนักเรียนแล้วก็มีสมเด็จพระมหาปิยทัสสีเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็ได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระสงฆ์เมื่ออายุครบการอุปสมบท ท่านได้ศึกษาวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆจนมีความรู้และเป็นผู้ทรงอภิญญามาก ได้แสดงปาฏิหาริย์หลายครั้ง ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นครั้งสุดท้ายในราชทินานามที่ชื่อว่าสมเด็จเจ้าพระราช สมเด็จเจ้าพระราชมุนีสามีรามคุณูปรมาจารย์นะคะ สุดท้ายเมื่อท่านอายุได้ แปดสิบ ปี ท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดพะโคะที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของท่าน ต่อมาท่านก็ได้สั่งเสียลูกศิษย์ว่า หากท่านมรณภาพก็ให้นำพระศพของท่านเนี่ยไปไว้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดช้างให้นะคะ อยู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ที่คนมักจะไปเคารพสักการะบูชา ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าท่านมาในเส้นทางที่จะให้ผ่านวัดช้างให้นะคะ ท่านก็ต้องเข้ามาในเส้นทางเก่านะคะ ถ้าเป็นเส้นทางสายใหม่เนี่ยก็จะไม่ผ่านวัดช้างให้ ส่วนท่านที่อยู่ในภาคใต้ตอนบน ท่านก็สามารถที่จะไปสักการะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ได้ที่วัดพะโคะนะคะ ที่สงขลานะคะ ซึ่งท่านสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ท่าน เป็น พระที่เอ่อเป็นที่เคารพศรัทธาใน ทางพระพุทธคุณที่ในให้ให้ให้การคุ้มครองในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ก็เป็นที่ศรัทธาและเคารพอย่างมาก คุณผู้ฟังลองสังเกตภาพนี้ดูนะคะ ภาพนี้เป็นเหรียญห้อยคอเป็นรูปใบโพธิ์นะคะ ซึ่งท่านี้จะเป็นท่านั่งที่แปลกจากท่าปกติที่ท่านนั่งอยู่ ปกติท่านจะนั่งในท่าท่านั่งสมาธินะคะ นั่งขัดสมาธิ แต่ว่าท่าเนี้ย เท้าด้านซ้ายของท่านนะคะ จะยืดลงมา เห็นไหมคะ ซึ่งก็แปลกไปจาก เอ่อเหรียญรูปอื่นๆนะคะ อันนี้ Srrha มีอยู่แค่ แค่แค่เหรียญเดียวอะนะคะ ก็เลยว่าแปลกใจมันไม่เหมือนกับ อันอื่นๆ ก็ฝากคุณผู้ฟัง ดูค่ะ เพราะ ก็แปลกดี ในคลิปต่อไป Srrha จะนำพระที่ Srrha มีอยู่นะคะ มามาถ่ายให้ท่านผู้ฟังได้ได้ได้ดูนะคะ ซึ่ง Srrha ก็ไม่ได้รู้จักทุกรูปทุกองค์ แต่วันนี้ก็เป็นเรื่องของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โดยเฉพาะ ก็หวังว่าท่านที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ก็จะได้ทราบประวัติท่านอย่างคร่าวๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ